ครับสวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับพี่น้อง ขณะนี้ทีมงานเรา เดินทางมาถึงแล้วครับพี่น้องรถบัส4คันครับพี่น้อง เดินทางมาถึงพร้อมเพรียงกันครับพี่น้อง ซึ่ง สถานที่ค่อนข้างแคบครับพี่น้อง ถึงรถบัสเราได้มาจอด หลังวัดครับพี่น้องด้านหลังเลย บริเวณวัดครับพี่น้อง
ขอให้มีเดชขอให้มีปัญญาขอให้มีโภคทรัพย์ สุขภาพแข็งแรงตลอดกาลนาน
ค่อนข้างแคบแคบมากเลยครับ รถบัสเฮามาจอด ก็ต้อง ชิดครับ จอดชิด ซึ่งมันชิดได้แค่นี้ครับพี่น้องต้องให้รถมอเตอร์ไซค์เพิ่นได้เที่ยวได้ครับพี่น้อง นะครับ
เมื่อนี้ออกบ้านแก่บ้านกระแบงลงบุญ บุญเฮา
นี่ก็อยู่ประมาณนี้ครับพี่น้อง
ขอคุณล้น คนมาหลายหน้าแดนมาทำบุญกันล้นลัง ผู้จบทั้งตาโต ฉลองทางไปอ่าน
นี่เป็น
อย่าลืมจากบูชา
ซุ้ม ประตูครับหน้าวัดครับพี่น้อง
ดอกไม้ธูปเทียนขอพรหรือว่าอยากจะทำบุญเขียนชื่อใส่แผ่นทองคำผ้าทองคำนะหรือว่าอยากจะมาทำบุญอุทิศ ตามกำลังศรัทธาอยากจะจับสลากสอยดาวบูชาสังฆทาน วันนี้พวกพี่น้องมาประกาศทุกบัดนี้ ลงระเบียนสารทำดีอาทาง
ค่อนข้างแคบเลยครับพี่น้อง
ป่า
อาจจะให้หกล้อมาจอดอัดหลังครับพี่น้อง
อายุตาฟังเบาให้ฟังเอาถ้าพอ
หลังจากที่เรา เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องเพราะว่า
นี่เบาปากเสียงจา
พื้นที่จอดรถ บ่น่าเพียงพอครับ
อยู่ใส
นี่ครับ
เดินยามใดหายใจอยู่กับอยู่ยัง ได้ทำเทพลายส่วนตายบ่มี เป็นผู้ที่เป็นคอย เป็นนายรอยนายพันก็คือกันก็มันแก่
มีหมอลำซิ่ง ยามกลางเว้นครับ
มีเงินล้านมีเงินแสนเป็นเศรษฐีอาเป่ากระเป๋าเป้
ไม่ต้อง ไม่ต้อง
บรรจุทง
ไม่ต้อง ไอ้หนุ่ยเอื้อนนะ
ให้มาปรุงใจสร้างทางสวรรค์ใจเปิดฟองไป
ไอ้หนุ่ยเอื้อน
ทาง ของน้องให้มาสร้างกันซอยบุญเด
แล้วก็ห้องว่าสัน
เดี๋ยว
ฮะ ใส่
โลกของเรามันกำลังสิว่าวุ่นจากที่แก่หรือว่า
บัว กัดกินข้าวกินยาแล้ว
ยดอกแม่เอ้ยให้หาบุญมารองรับกันซอย กันไว้ ฝากปัจจัยลงทุนศาสนาเอ้ยให้คุ้มค่า
มือคือ
ถึงตักบาตรและหยาดน้ำ
มือก้อนง่วมหนามือนี้อาจจะง่วมหลังพี่น้อง
บุญที่ทำ
มันสั้นขึ้นมาอย่างนี้เลยครับ
บริบู
สั้นทีรีขึ้นมาอย่างนี้เลยครับ
รณ์ ตามสมบัติบ่เคยหู
นี่ครับ เป็น
บ่มีแกนบ่มีสาร
บริเวณภายในวัดครับพี่น้องทางนี้ก็จะเป็นโรงครัวครับพี่น้อง
คือทำบุญทำเงินจะร่วมเนื้อนอนส่งเบา
ฟังรู้ว่า
ชุ่มผู้สาว ชุ่มผู้เฒ่า เอาบุญเอ้ยให้เต็มอิ่ม
นี่ครับ
ปรารถนาแล้วให้ยิ้ม
งานนมัสการพระธาตุกูจานครับพระธาตุกูจานครับพี่น้อง
ยกมือขึ้นละใส่หู
วันที่ 13 สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับวันที่ 14เสียงอีสานครับวันที่15 ศิลปินผู้ไทยครับพี่น้อง
เกิดชาติใดที่บ่ได้เกียรติว่า ทั้งคนผู้ความโจรที่เป็นผู้
80 บาท
บุญหนุนช่วย
บูชาธรณีสงฆ์ครับพี่น้อง
ด้วยลำเดี
อาจจะประมาณนี้ครับพี่น้อง
ยว ผลบุญเฮาทำสร้างเป็นหนทางสวย เป็นคนร่ำเป็นคนรวย
เอ้ย
มีเงินทองอยู่ตัว ให้รวยแล้
นี่ครับนี่เป็นพระธาตุกูจานครับพี่น้อง
ว ได้แก่บุญนั้นนา สาธาเอ้ย โอ้ย น้อ โอ้ย นั่นเด้อ
เป็นทำบุญประจำวันเกิดครับ
ขอ
สอยดาวครับพี่น้อง
เสนอ พี่น้องผู้เหลือศาสนาพุทธ
สอยดาวการกุศล
ขอให้สนใจกายขอใส่เพิ่มใจกว้าง
นี่เป็น สอยดาวการกุศลครับพี่น้อง
รถทั้งปวงได้ยินแล้วเชิญมาพังทางต่อเชิญมาสร้างเฮียนหอทิพย์นี้มันปราสาทสันสวรรค์ไว้ ว่าทางไป สัตว์ในโลกคงขายล้วนเกิดแก่โลกเจ็บตายยังสลายไปตามกันรวมพลังหนาวหอเดียว จากต้องย้อนไปเขาเดินตะกอนทอนเป็นบุญที่แต่บุญทอนั้นที่มากับพลังเล่น เชิญแด่มาที่นี่เอาบุญเติมเสริมพลัง ฝากคุณพันไว้ในศาสนาเอาไว้
บ่มีที่พัก กำลังถูกกำลังหาที่พักครับตอนนี้บ่มีที่พักครับ
คอยไป
บ่มีที่นอนเลยครับพี่น้อง
ทานไปตามสถาลายหน่อยคอยแต่บุญสินุนสูงตัวมาส่งทุกสิ่งสั่นใจเจ้าปรารถนา ไม่ต้องถอดรองเท้าก็ได้ลูกใส่มาเลยใส่เข้ามาเลยไม่ต้องถอดนะครับ แล้วบัดนี้คุณพ่อผู้ใจบุญ คุณพ่อบุญดอกสองเมืองความครอบครัวน้ำด้วย มันมาทำบุญไว้ทำบุญกันก่อนหมู่พ่อบุญหลอกพ่อบุญหลอกเอ้ยให้บุญขับให้บุญชูอยู่ต่อไปในโลกนี้ให้มีแท้ตั้งแต่ดี เป็นผู้นำผู้บ้านคนคิดอ่านว่าการไป พอบุญดอก
นี่เป็น
สองเมืองความครอบครัวมาทานไว้บ้านเลขที่ก็
พระธาตุครับพี่น้อง
สมบูรณ์พัฒนาเพิ่งก็เอามาเข้าเป็นบุญ100 บาทอย่าโสธรเพิ่นบอกไว้น้ำเต้าซื้อจังหวัด
พอดีมาเจอหน่วยปฐมพยาบาลพอดีครับพี่น้องเดี๋ยวบอลเขาไปให้
สาธุเด้อพ่อบุญน้อง
เพิ่นทำแผลให้ล้างแผลให้ครับพี่น้อง
ขอให้บุญทรงอยู่จากอยู่ทำกิน
แผลน่าเป็นแผลถลอกครับที่
ให้มีสิทธิ์ให้มีทรัพย์นำถือกองล้น
เมื่อวานก็ ล้างเองครับพี่น้อง
ผลมาทานแล้วกลับขึ้นมาให้แน่นอัง ให้พอบุญน้องสองเมืองสมหวังเด้อ ทุกทุกด้านพอทานแล้ว ให้
นี่เป็นบริเวณภายในวัดเท่าครับพี่น้อง
พอยื น พอทานแล้ว
ซึ่งก็
จงจะเอื้อนเดินนอ
ศิลาแปดเหลี่ยมหนองสะพัง
โอ้ย
หมู่บ้านงิ้วดงวิญญาณครับ
นั่นนา
หลายอย่างครับพี่น้อง
แล้วบัดนี้ต่อไปกันมาเสื้อว่าน้ำเป็นสองเมืองเพิ่นก็มาทานไว้ไปแดงตั้ง200ทานมาพระลาป่วยเด้อแม่ปินเด้อ ซุ่มผู้ลูกเรียนเต้าหลานนอนละสู่คน
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอ้บคุณทุกการติดตามรับชมครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้อง
แม่พี่เอ ย 200 บาทให้เอาพ้นภัยพยาธิลูกค้าแม่เอ้ย
เอาไว้พอกันไหมคลิปหน้าครับพี่น้อง
ปรารถนาแนวใดทำมาหุ้มพอเติม
สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม
ให้แม่พี่น้องลานสร้างหลังใหญ่ๆแม่เดียวให้แม่ได้ไปได้บางทีแม่เอ้ยแม่มันจะเห็นอันนั้น